สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเติมน้ำมันเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเปิดที่ก่อนครับ ปั๊มบางจากที่จังหวัดน่านนะครับ เราจะมีการวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะ ไปเติมน้ำมันครับ ตามคุณน้องมาครับเพราะว่า เราจะมาจ่ายตังค์แล้วก็เราจะเติมน้ำมันเองครับ เพราะว่าเราขอถอดแมสเพราะว่าเวลาพูดมันจะเสียงมันไม่ดังครับ เดี๋ยวรอคิวครับ รอคิว เราทดลองครับวันนี้เราเติม200ครับดีเซลครับดีเซล อะไรอ่ะ มันมีดีเซลหลายอย่างเนาะดีเซล B7 B7 ครับ B7 ที่จังหวัดน่านก็30 บาท 68 ตังค์ครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอเมืองครับเราอยู่อำเภอเมือง ตอนนี้เรา รอคิวกันครับ ถ้า มีลูกค้าเติมมาเยอะก็อาจจะ ใช้เวลามาเยอะนะครับเราดูแล้วครับว่าเราใช้เวลาวันเท่าไหร่นะฮะเราเติมเองครับ เราก็จะมีการ์ดด้วยครับตอนนี้อยู่ ปั๊มบางจาก ปั๊มบางจากหน้าโลตัสหน้าโลตัสนี่ครับ จังหวัดน่านครับ รอ เราเงินให้แล้วครับ200เราทดลองเติมครับว่า เติมดีเซลจะเป็นอย่างไรนะครับ เรา กำลังกดอยู่นี้ครับผู้ชม เราจะไปแล้วครับเราได้นี่การ์ดของ เราจะเติมเองครับดูครับ คงจะเหมือนเมืองนอกนะครับเหมือนต่างประเทศแล้วก็เติมน้ำมันเองนะครับ เดี๋ยวเอาการ์ดใส่หน้ารถก่อนครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วนี่อันนี้ข้างหน้าจะเป็นรูของดีเซลเฮ้ยไม่ใช่สิ ตายแล้วเกือบครับเกือบ ยังไงก็ไม่ออกเนาะโอ้เปิดฝาสิ อ้าว เราเติมไปแล้วครับเนี่ย ปื๊ด เราบีบ นี่คุณผู้ชม เราเติมเองครับอีกหน่อยเราก็คงจะเติมเองครับ แป๊บเดียว200อ่ะ ยัง อ้าวได้6 ลิตรครับ6 ลิตรกับ58ใช้ได้ถือว่า เดี๋ยวเราเอานี่ใส่ก่อนครับ
ปลดล็อกให้ด้วย
ใส่ ใส่ ใส่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวให้คุณน้องปิดฝาอีกหน่อยเราต้องปิดฝาเองครับตอนนี้มีคุณน้องช่วยเราอยู่ครับ แต่ถ้าจริงๆเนี่ยเราทำเองนะสมัยหน้านะ เราก็คงจะ ลำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับสำหรับในการเติมน้ำมันเองนะครับ ครั้งที่2นะครับในชีวิตวันนั้นเติมเบนซินครับวันนี้เติมดีเซลรถยนต์ทดลองดู200ครับ ก็ถือว่าง่ายดีครับ ทำเป็นแล้วครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ